อรายการ เกษตรช่องห้าพัฒนาชุมชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ บ่ายวันอาทิตย์แบบนี้ วันนี้จึงได้ขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งได้มีการนำมาปรับใช้กับสินค้าการเกษตรนะคะนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์
หญิงรัตติรสคนการ นักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นเจ้าของงานวิจัยนาโนเทคโนโลยีชิ้นนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เบาหวานที่ดี นอกจากจะมีคุณสมบัติลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้ว ควรจะมีคุณสมบัติในการฟื้นฟูตับอ่อน สมานแผล ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับเบาหวานที่ดีควรจะประกอบด้วยสมุนไพรดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเป็นสมุนไพรในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งได้แก่มะระขี้นก พลูคาว และผักเชียงดา สามสมุนไพรนี้นะคะจะมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งสามารถลดน้ำตาลในเลือดโดยการทำให้เซลล์ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้น ทำให้เซลล์เนี่ยค่ะนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้มากขึ้น และลดการดูดซึมกลูโคสจากลำไส้ ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยค่ะลดลงแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไป จึงป้องกันภาวะช็อกจากน้ำตาลในเลือดที่ลดลงอย่างรวดเร็วได้ดีนะคะ สมุนไพรกลุ่มที่สองก็คือสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูเซลล์ โดยเฉพาะเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ สมุนไพรเหล่านี้ควรจะมีคุณสมบัติในการต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระที่ดี ได้แก่ขมิ้นชันและเบอร์รี่ค่ะ สมุนไพรในกลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดูแลเรื่องแผลเรื้อรังค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานนะคะ มักจะเผชิญกับการเกิดแผลง่าย แต่แผลหายช้า สุดท้ายจะทำให้เกิดแผลเรื้อรัง และอาจจะเกิดการติดเชื้อจนเสียชีวิตได้ ดังนั้นค่ะควรมีสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีคุณสมบัติในการสมานแผลที่ดี ได้แก่มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ซึ่งรวมกันเรียกว่าตรีผลา โดยเฉพาะมะขามป้อมนะคะ สมุนไพรตัวนี้จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีจะไปช่วยทำให้เซลล์ไฟโบบลาสต์สร้างปริมาณมาก แบ่งตัวปริมาณมาก และผลิตคอลลาเจนปริมาณมาก ส่งผลทำให้เกิดการสมานแผลรวดเร็วและสมบูรณ์ค่ะ ออยภาคภูมิใจอย่างยิ่งก็คือ สอง รางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยมที่ได้จากการประกวดงานนวัตกรรมระดับโลกที่ประเทศแคนาดาในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อเนื่องกันค่ะ